สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ในมหาลัยแม่ฟ้าหลวงจ้า เรากำลังจะพาทุกคนนั่งรถเจมไปทัวร์มอกัน ด้วยอากาศประมาณแบบ สิบห้าถึงสิบแปด องศา หนาวมาก
หนาวมาก หนาวเวอร์
อากาศอย่างเย็นอ่ะทุกคน สองสาม หนึ่งสองสาม รอบหน้าไหม เออได้อยู่
อันนี้น้ำอะไรอ่ะ มีน้ำตก
น้ำเอาแบบว่ายได้อะแบบถ้าแบบ อันนี้ได้เยอะ เมื่อกี้ก็คือเป็นตึก อี สอง อันนั้นเขาสอนวิชาอะไรนะ อันนี้เป็นหอสมเด็จย่าค่ะ
ข้างในก็จะมีสมเด็จย่าประมาณสิบสอง
ทำไมอ่ะ
เอาก็เป็นหอของสมเด็จย่า
อันนี้เป็นอาคารรวมเราอาจจะต้องมาเรียนที่นี่ด้วย
นี่เขาจะเป็นทางขึ้นไปตึกสี่สองเด้อเนี่ยบันได
เราเรียนไอ้นี่ป่ะอาญาป่ะ
ใช่ ยายา
เราเรียนอาญาตึกนี้
ก็จะปากบั่นประมาณในการขึ้นไปเนี่ย
มอเราคือ
เดินคือ
อุ้ยแต่มีคนมาวิ่งรอบมออยู่นะ
คิดว่าอยู่
<gasps> ของไง ทางสวยมากทุกคนคือ ตอนนี้เป็นช่วงมกราอากาศยังหน้าหนาวอยู่
มองอื่นจะไม่เห็นป่ากล้วยแล้วนะ
ใช่
นำเสนอ
สบายมาก
แต่ก็ชิล
อุ้ยมีแดด ต้องตกใจปะวะ แต่เมื่อคืนฝนตกไง
นี่เลยสุดทางเลย
อันนี้คือสุดทางแล้วเหรอ
อุ้ยน้องหมา มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะจอดด้วยถ้าจะจอดก็จอดได้
ก็คือไม่จอด ไม่จอดจ้ะ ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้จะลง
ใช่จะวิ่งนะคะ
คือทางมันเป็นแบบเนินเขาใช่ปะมันก็จะประมาณนี้แหละ
นี่
นี่คือ นี่เป็นแม่น้ำ ที่เมื่อกี้เพื่อนไหว้ เพื่อนมาไหว้ไปแล้ว
นี่เห็นไหมคือเราจะวกกลับไปแล้วเว้ยเราวกไปแล้ว
อันนี้คือสุดทาง
มานี่ไหมล่ะ
นี่คือเรามาตรงนี้แล้วนะ
ลานดาว เดี๋ยวเราจะมาทุกคน เดี๋ยวเราจะมา
จะมาทุกคนพาไป
เดี๋ยวเราจะพา เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปลานดาวกันนะ อันนี้คือในรถก็คือมีแค่เรากับเพื่อน แล้วก็พี่เขาน่าจะกลัวเรา ดีนะคนไม่เยอะ งั้นเขินนะเนี่ย มึงพาเราขับรถ
เดี๋ยวมันก็จะสิ้นสุดที่
เอ็มสแควร์ใช่ปะ ไม่ใช่
มันจะขอมันจะขอไปแล้วมันจะเป็นที่สุดที่ลำดวน หอลำดวน
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่หอลำดวน
เออ
เดี๋ยวเราไปลงกันที่นั่นแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดิน
เดี๋ยวจะเห็นแบบสเตเดียม หลายอย่างมากมาย นี่ก็เป็น M Store เอ้ย M Square นะคะ
เอ็มสแควร์ อันนี้มีอะไรขายคะเพื่อน
มีหลายอย่างมากเหมือนแบบเป็นห้างในมอเนาะ
นี่คือจุด ประดู่แดง
feel แบบเออซากุระเมืองไทย
ญี่ปุ่นเวอร์
นี่รถก็จะมาจอดตรงนี้ ฝั่งฝั่งขาไป แล้วก็อันนี้ขากลับก็คือจะเป็นตรงนี้
อืม
แล้วก็เห็นมอเราด้วย ไปกันต่อ คนนั่งรถ
มีศูนย์จีน
อันนี้เป็นศูนย์จีนเราเราแต่เราเดินมาตรงนี้ถึง เอาจริงคือมอเรามีร้านอาหารทุกตึก
ใช่ ก็แบบต่างชาติจะกินเยอะนิดนึงอะไรเงี้ย
แล้วระวังนี่ อันนี้ก็คือหิวอะค่ะ
อืม
ทุกคนหิวหนึ่ง ไม่หนาวเท่าไหร่เนาะ
ปกติอยู่ลอนดอนก็ประมาณ ชินแล้ว
ลอนดอนเมืองไทย ไม่หนาว แต่ตัวสั่นแล้วนะ
รู้สั่นรู้สั่น
ท่านอาจจะเห็น คลิปในทุกๆคลิปของเรา คลิปคลิปล่าสุดก็ก็อยู่
ใช่
ใช่ ใช่
ใช่
เขาจะพาเราไปไหนอะ
เขาจะพาเราไปจุดจอดเว้ยแล้วก็นั่งรถกลับมา จริงๆนี่คือโรงแรม
อะไรนะ
โรงแรมนะ
มีทำอะไรอะ ให้คนอื่นมานอน อ๋อ ที่มันเป็น
เฮ้ยเออ ทำอะไรโรงแรม
ไม่ อันนี้ก็คือเป็นแบบเหมือนเป็นโรงแรมให้แบบมาพักได้ ก็คือมอเรามีโรงแรมในนี้เลย
นี่ร้านอาหารก็อร่อยนะนี่เดี๋ยวเขาจะพาเราลงแล้ว
นี่ หอพักลำดวน เรียนริมน้ำเหรอ
เราจะสิ้นสุดแค่นี้แหละ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นลำดวน หอลำดวนเป็นหอพักใน
ลำดวนห้าด้วย
ทุกคนก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงเราเลยในคลิป แล้วดูคลิปมันพาวิ่ง ได้เหรอวะ โอเค เปลี่ยนคัน
เดินทางของเรา
สรุปลูกไหนเนี่ย ก็คือเมื่อกี้วิ่งมาทุกคน วิ่งเปลี่ยนรถจากคันนู้นมาคันนี้ เกินก็แบบไม่เท่ากันด้วยนะ
ใช่ อันนี้คือแบบ
ใช่กับแพง
แหล่งรวมคนงานดีเนาะ
ไปดู
ก็จะมาดูได้เด้อ
อันนี้ อ๋อ กีฬาเหรอ
ใช่ มีคนมาออกกำลังกายเยอะมาก ไปไหว้พระเจ้าฮ่องเต้
อันนี้เราต้องฉีดแอลกอฮอล์ก่อนหลังลงมา
มันต้องเข้าทางโน้นหรือเปล่าหรอ
อ่ะฉีดได้ฉันด้วย
อืมมือเรายังเปียกเลย ไปเข้าทางเข้าดีกว่าไป
อีกอันหนึ่ง
ไม่หอมว่ะ
เออปีกด้วย
อ่ะใส่น้ำหอมใส่ยาเสน่ห์เหรอ
ไปเข้ามา
อันนี้เข้าได้นะคะ เป็นแอลกอฮอล์ที่มีกลิ่นหอม
ปิดไว้ก่อนยังไม่เข้า
ทุกคนตอนนี้เราลงจากรถเจมแล้ว คือรถเจมอ่ะมันจะจอดที่มีป้ายแล้วเราก็ต้องบอกลุงเขาว่าเราจะลงตรงไหน แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์จีน
ใช่
เราจะพาทุกคนไปดูศูนย์จีนกัน ได้คริสจะเป็นไกด์ซึ่งเราสามคนยังไม่มีใครเคยมานะ
ใช่แล้ว
ยังไม่เคยมีใครเคยมา แต่เราจะพาทุก
ขนาดไกด์ก็ยังไม่เคย
อันนี้เป็นครั้งแรกของพวกเราเหมือนกันทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า มันมีอะไรบ้างข้างใน
ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็จะวัดอุณหภูมิกันก่อน
โอ้โหคอนเทนต์
ทำไมวะ
ตัวเย็นมากสามสิบสี่
มึง
เย็นจริง
มึงมันเย็น
เนี่ยเดินเลยเดินไปทางไหน
ไปไหน
เหมือนแล้วยังไม่ได้เดินไม่วะ เดินไปเรื่อยๆ
อันนี้คือเข้ามาข้างในแล้ว
สวยมาก
เอาจริงอลังการเวอร์นะ
จริง
สวยนะ เอาจริง
สวยเนาะ
อันนี้เป็นร้านหนังสือห่วงคำหนึ่ง
หัว เชี่ยปะวะ หัวเสีย
หัวเสีย
เออ สวยเวอร์
สวยมาก ทุกคนเมื่อกี้คือเราเดินมาจากทางนี้แล้วเราก็นี่มาเจอเป็นแบบร้านหนังสือ ชื่อว่า
ร้านหนังสือห้วงคำนึงหัว
เสี่ย
ซักเสีย
โอเค เป็นร้านหนังสือห่วงคำนึงหัวเสี่ยนะ คือเราไม่กล้าพูดกลัวพูดไม่ถูก
อ่า
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อ เฮ้ยเหรอ
นี่มีชั้นสองด้วยเป็นเป็นคลาสรูมเนาะเราต้องขึ้นไปเนาะ
เราเรียนจีนที่นี่ปะ
ไม่ไม่
เอาไม่
ก็เราไปมาแล้วไงเราจะขึ้นไปเหรอ
เราไม่ได้เรียนที่ เอามันเป็นอะไรข้างบนนะเดี๋ยวเราไปดูไหม
ขึ้นหนึ่งเออไป
เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบน
คุณนึกว่ากูมาล่าท้าผี สูงมากค่ะ อยากจะบอกว่าใครที่เรียนจีนที่นี่ก็คือแบบ เลิศมาก
ทำไมเลิศยังไง
แบบ feel แบบได้
อ๋อคือมีคนมาเรียน
บรรยากาศเหมือนว่ามาเรียนจีนที่จีนจริงๆ
มี อ๋อคือมี
อันนี้ห้องเรียนสาม
มีคนเรียนปะเนี่ย
แค่นี้พอเนาะรีวิวมุมข้างบนหน่อย
สวย
สวยมากทุกคน
มันอยู่จีนจริงๆอะทุกคน เมื่อกี้ก็คือขึ้นไปชั้นสองมาแล้วทุกคน อันนี้ก็เป็นศูนย์จีนใช่ไหม
ใช่
ชั้นเอ่อคือตึกเนี่ยก็จะแบบมีห้องเรียนภาษาจีน น่าจะเป็นเด็กที่เรียนจีนเนาะที่เขาแบบมาเรียนตึกนี้กัน
ใช่
ซึ่งเราก็เรียนจีนเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้มาเรียนตึกนี้นะทุกคน เอาเป็นว่าก็ตึกนี้ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
เดินเวียนกลับเดิน
โอเค อาจจะไปลานดาวก่อนหรือไม่ก็ไปเอ็มสแควร์เดี๋ยวเราไปเจอกันเลย
อ่า โอเค
<laughs> เอานะ หมุนนะ ทางนี้มาอย่างงี้นะ
อ่า
หนึ่งสองสาม เออ เพื่อนก็เล่นตามกูแหละ
อ้วกลงแม่น้ำจริงอะ
<laughs> ไปจ้ะ ไปต่อ
ไปต่อเด้อ
ออกมาจากศูนย์จีนแล้วกำลังจะไปรอรถเจมที่ป้ายเพื่อจะไปลานดาวกัน อาจจะเหนื่อยๆหน่อยคลิปนี้เพราะว่าเดินเยอะเหมือนกัน
อืม
แล้วหมอก็ เมื่อกี้จากที่หนาวๆนี่หายหนาวนะเพราะเหงื่อออก
ที่ขาจะหลุดแล้วนะ
เกินไปอ่ะ เมื่อวานชวนเล่นฟิตเมื่อวานชวนเล่นฟิตเนสแต่ตอนกลางคืนมันสั่งขนมปังช็อกโกแลตอะงงปะไม่ได้เล่น
ก็คือเล่นมาแล้วเหนื่อยแล้วมันก็หิวไง
ยังไม่ได้เล่นทุกคนยังไม่ได้เล่นแต่กินก่อนเพิ่มพลัง นี่ทุกคนอย่างที่บอกว่ารถจะจอดเฉพาะมีป้ายเท่านั้น เพื่อนบอกว่าถ้าแบบเราไปยืนอยู่ตรงนู้นอะไม่ใช่ป้ายใช่ป่ะเขาก็ไม่จอดให้นะ
สระว่ายน้ำนู่น
มาแล้วทุกคนมาแล้วความหวังของเรา
ถ้าพี่คนเดิมอยู่นี่หายนะพี่อยู่
<laughs> สรุปไม่มีที่จอด
ที่นั่งอยู่ข้างหน้าค่ะเออรถผู้หญิง
นี่เขาเปิดไฟเลี้ยวรับเราละ อันนี้เป็นขยะ
เป็นหอเป็นหอรอเอก
อันตรายแล้วก็เป็นหอนายทุกคน อันนี้เป็น F F หนึ่ง F สอง
เอสสอง
อันนี้เป็นศูนย์อาหาร ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปลานดาวด้วยการขึ้นเนินนรกที่ทุกคนแบบต้องแบบเดินผ่านเนาะเวลาไปเรียนอ่ะเดี๋ยวไป ไปดูความเหนื่อยกัน
อย่าเพิ่งวิ่งเลยคิดว่า
ระวังลื่นนะ เอิญนี่เป็นห้องสมุดนะคะ
ไหน
นี่
อ๋อนี่เป็นหอสมุดที่มีอันเดียวป่ะหรือมีที่อื่น
ไม่แน่ใจเหมือนกันอะหรือว่ามีอันเดียว
อันนี้เป็นหอสมุด แล้วก็นั่นเป็นเนินที่ทุกคนเหนื่อยแน่ๆ น่าจะเผาผลาญกิโลรี่แบบไปได้เยอะ ข้าวเมื่อเช้าที่กินก็น่าจะย่อยเลยโชว์สเต็ปเดินถอยหลัง ล้มก็คือช่วยเลยนะ ก็จะได้คอนเทนต์ เดี๋ยวไปเจอกันที่ลานดาวเลยทุกคน นี่ทุกคนทางขึ้นไปอาคารเรียนรวมแล้วเห็นข้างหน้าปะ นั่นแหละลานดาว ถึงแล้วลานดาว
เออ
อันนี้เป็นสมเด็จย่า
หอยทากหรือทาก
เอาจริงวิวตรงนี้คือสวยมาก
ดูดูดู
สวยปะ
อืม
สวยมากทุกคน
แล้วแบบ
และแบบวันนี้อากาศแบบไม่มีแดดเลย
ใช่
อยากร้องกรี๊ด
อันนี้ก็จะเป็นแบบข้างหลังอะคำหลังป้าย แม่ฟ้าหลวงอะทุกคนเห็นปะ จะเป็นอาคารเรียนรวม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนที่นี่ในวันพรุ่งนี้มั้ง น่าจะเป็นพรุ่งนี้ และที่คืออากาศดีมากเพราะว่าไม่มีแดดด้วยแล้วก็ฝนตกเมื่อคืน นักเซลฟี่หนึ่ง และนักเซลฟี่สอง เห็นชุดที่คริสใส่ไหมทุกคน อันเนี้ยเป็นชุดเฟรชเชอร์ หนึ่งสองสาม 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 โคตรเหนื่อย ทุกคน หญ้าเมื่อกี้ที่เรากระโดดกันอะ มันมีเห็ดขึ้น อันนั้นก็เห็ดอะ เยอะอยู่นะ ลองกินดิ
ชื้นไงอ๋อ
ลองกิน ลองกิน
ฉันตายเป็นพอดี
<laughs> ไปเอ็มสแควร์กัน
คนไม่ลองไม่รู้
กำลังไปเอ็มสแควร์กัน
ไม่มีอะไรขายรองเท้าน่าจะซื้อรองเท้า
เดี๋ยวเราจะไปสำรวจด้วยเวลา ยี่สิบ นาที เพราะเราต้องกลับไปเรียนต่อแล้ว
ไม่ใช่ว่าไปรอรถหอให้มารับ
มาสิ เขาต้องมาส่งเด็กไง
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่ E-Park
เอ็มสแควร์
หรือเราจะเรียกว่า M Square ก็ได้ ที่นี่ก็ ไปดูกันว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง เราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ขายของต่าง
เออ น่าจะมีแบบนักศึกษาขาย
ๆนี่ไงคืออีปาก็จะแบบมีพวกนี้เว้ย
นี่ก็จะประมาณนี้นะทุกคน
อืม
โอเค แคป แคปยาง ไปนะ โอเค เอ่อ ตรง ดี หนึ่ง ก็จะมีธนาคารกรุงเทพ แล้วก็ตรง อีปาร์ค ใช่ปะพูดถูกไหม
อ๋อเอออันนี้มีธนาคารอีกอยู่
ก็จะมีเป็นแบบธนาคารออมสิน
ใช่
ไปข้างในกัน อันนี้คือเคยมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็คือเดินหลง เพราะว่าไม่รู้ว่าชั้นหนึ่งชั้นสามชั้นอะไรยังไง เพราะว่า
ไปดูรองเท้า
ได้ คือเข้าใจไหมว่า ตึกอะมันเป็นแบบว่าภูเขาใช่ไหม แล้วเราไม่รู้ว่าหนึ่งสองสามอะมันแบบดูยังไง พี่เขาบอกว่าให้เราไปชั้นสามแล้ววันนั้นอะ
ไม่เหรอ
เราอยู่ชั้นหนึ่งไม่ที่เรามาซื้อชุดกันนะ
อ๋อ
เราหลงชั้นเพราะว่าตึกมันแบบแปลกๆนิดหนึ่ง
อ๋อ
มันสร้างตามเขา
นี่ก็ อืม
วีรกรรมอันนี้นะ ใครอยากรู้มากด มากดแล้วจะรู้
มากดเลย เป็นไรอ่ะมันแรงเหรอ
ไปกดไปกดดู
ไม่หรอกไม่เลย
อันนี้เป็นร้านขายชุดนะทุกคน ของต่างๆ
ร้านมีดีเด้อ
อันนี้คือร้านมีดีใช่ไหม
อืม
เออว่าแล้วชื่อมันคุ้นๆน่ะ
อืม
ในตึกก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่ทุกตึกอย่างที่บอก เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอก มีชั้นล่างด้วย
เหมาะกับมาเล่นโยคะมาก
ชันนิดนึง ลงมาก็จะเจอ
สะดวกสุด
จะเจอเซเว่นนะทุกคน เข้าไหม เข้านิดนึง นี่ชั้นนี้ก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่น เอ่อ คลิปนี้ก็คือจบแค่นี้ก่อนทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า เพราะว่ามอมันกว้างจริงๆ คือเราแบบพาไปไม่ครบอะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราต้องไปนั่งรอรถเรากลับไปเรียนนะ เราต้องแบบกลับไปเรียน
นั่งฝั่งโน้นเหรอ
ใช่
โอเคเจอกันนะบ๊าย
โอเคบ๊ายบายนะ
บายเจอกันใน
บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ
เดี๋ยวเจอกันในห้อง <laughs> เคส
เราต้องแยกทางกัน
ไปไหนต่อ
กลับหอค่ะ
หอไปทางนั้นเหรอคะ
ไปรอรถค่ะ
ไม่ได้แอบไปทัวร์คนเดียวนะ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปข้ามถนนกัน ไปเลยไปเลยไปเลยเหนื่อยมาก อันนี้ก็คือแบบมารอรถกลับตรงนี้ เราลงทางนู้นเราก็เลยมารอทางนี้ เพราะว่าเป็นการรอรถกลับ เมื่อกี้คือไปเอ็มสแควร์มาแล้ว <laughs> เขาไปจ่ายตังค์เว้ย เราจ่ายแล้วนี่ก็เดินออก
ลืมจ่ายตังค์
ลืมจ่ายตังค์
คือจ่าย โอ้ เดี๋ยวผมเผลอมากเลย
เออ นั่นแหละทุกคน เอาไว้ว่าเดี๋ยวเราจะพาทัวร์มออีก แต่ว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันกว้างมาก แล้วก็มีเรียนต่อด้วย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจ
บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยนะ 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 บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ